เฮ้ยเจอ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  ยิงแบบสิงคโปร์ เฮ้ย ยิงแบบสิงคโปร์ครับคนดูเฮ้ยยิงแบบอะไรนะพี่สิงคโปร์อะไรอะลอดช่องเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยมุกนี้ได้ว่ะมุกนี้ได้มันเหลือสาม เทียมมึงเอากูเหรอ หมดดิหมดดิเมื่อกี้ยิงแบบไหนรู้ป่ะยิงแบบฝรั่งยิงแบบฝรั่งยังไงเหรอสวิตเฮ้ยไม่ใช่นะอันนั้นมันสแนปไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยโอ้ วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่จะได้ใจไปด้วยกันเจ้าคดีปีเก่าแค่เฮ้ยก็เนื่องในโอกาสวันดีนะครับในวันสงกรานต์นี้เฮ้ยไม่ใช่กูร้องเพลงปีใหม่โอ้โหเกินไปหรือเปล่าโอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้ด้วยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องไอ BIKII X ทู โอเคนะครับเนื่องจากเราดำเนินการชนะรัวๆมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็เข้าสู่สิบห้าดาวไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าแต้มที่สิบห้าเดี๋ยวเราจะไปดูไปพร้อมๆกันว่าแต้มที่สิบห้าเนี่ยไอ BIKII ไหวไหมจะเจอทีมดีไหมจะเจอเกียนไหมหรือจะเจอโปรไหมหรืออาจจะแพ้ <laughs> ไม่รู้นะครับแต่ก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยด้วยการกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับพี่ด้วยนะครับบอกเลยว่ามันแน่นอนเออแฟนเพจ Facebook BIKII X ทู อยากดูคลิปอะไรแค่คอมเมนต์เดี๋ยวจัดให้เออดีขนาดนี้มีที่ไหนไม่มีแล้วบนโลกใบนี้นอกจากไอ้ BIKII คนเดียว ติดตามกันสิรออะไรโอเคนะไม่พูดเยอะไปดูคลิปกันดีกว่า let's go โอเคสวีดัสสวัสดีนะครับมนุษย์ที่ไปซื้อลำไยโอ้ยไม่ได้ลำไยไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์คนดังไปซื้อทุเรียนที่ดาวอังคารเปี้ยวเปี้ยวตอนนี้เราก็อยู่กับแรงแดงสิบห้าดาว แต่ยังไม่สิบห้านะต้องดูเกมนี้ก่อนเฮ้ยทำไมมันเดินมาแบบนั้นน่ะบอทหรือเปล่า ขวาก็มาหนึ่งตัวแล้วอะไรมันเดินตามกูทำไมกันเนี่ยสามคนเลยเนี่ย อะไรของเขาวะเฮ้ยมีป่าระเบิด สองร้อยเมตร เป้าบาน เอ้ยเมื่อกี้น่าจะเป็นคิวของพี่เนาะแต่ไม่ได้ โอ้โห เป้ามันล็อกหัวโทษทีสามเม็ดแดงฉานนี่ ดูนะดูนะดูนะ โอ้โหจะเอาแบบเป้าล็อกอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่แปลกๆ ไอ้นี่แปลกๆโดดยัดหัวแม่งเลย ไอ้เมื่อกี้แปลกๆว่ะมันมาแรงแดงได้ไงวะ เฮ้ย เพื่อนลงไปหนึ่ง เพื่อนลงไปหนึ่งไอ้ BIKII จัดเองเพื่อนไอ้ BIKII จัดเอง ไอ้พี่โชเองมา ไอ้พี่โชเอง ไอ้เหี้ย
Double kill. Double kill.
โอเค กูไม่ตายพอตอนเนี้ย นี่เนาะเพื่อนกูเพื่อนกูซ้ำศพด้วยเพื่อนกูซ้ำศพด้วยเฮ้อ ก็มันจะตะไหลก็ไม่ได้ตะไหลนะอือเฮ้อเฮ้อเอ้าเกมนี้ไม่ ยู เอ็ม พี ลืมดูชิปหายแล้วเล่นอะไรดีวะคนดู พีเก้าศูนย์ก็น่าเล่นนะเอาจริงๆแล้วอ่ะทอมสันก็น่าเล่นนะพาราฟราวแล้วกันเพราะว่าด่านนี้เน้นยิงไกลดีกว่านะครับ มันเอ้า ไม่เม็ดเดียวเม็ดเดียวเองนะ พี่พี่ เอ้า กดไลค์ไปที กูโดนแบนแน่ๆเลย เกมนี้กูโดนแบนแน่ๆเลยคนดู งงนะงงมาตะฟักก็งง คือเมื่อกี้เนี่ยพี่ลากอันนี้นะพี่ลากแค่ตัวเดียวนะแต่เป้าเป้ามันดูดไปเข้าใจ feel ปะคือเราลากแล้วเรากดค้างแล้วมันเป้งหนึ่งใช่ไหมแล้วเรายังลากอยู่ไอ้ตัวที่ล้มก็ล้มไปแล้วแต่เรายังลากอยู่มันก็เป้งไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็เป้ง หมดเลยนะ หมดเลย เฮ้ย เม็ดเดียวพอ เม็ดเดียวพอ นี่ไงระยะใกล้ๆแบบนี้ไม่ให้พลาดหรอกครับระยะใกล้ๆไม่ต้องเดิน จอเกือบพับ สะบัดจนจอเกือบพับอ่ะคิดงี้ดีกว่า เพื่อนไหวเปล่า เฮ้ยเพื่อนไหววะเหลือคนเดียว โหไอ้ BIKII มาอีกแล้วไอ้ BIKII เฮ้ยได้ยินเสียง มาโผล่มาดิ โผล่มาดิสะบัดหัวหลุดแหละมาดิ เสียงเหมือนชั้นบนแล้วอะ โอ้โห หัวกระจุยเลยกู โอ้โหตามด้วยนมชมพูด้วยเสียชาติเกิดเลยกูโดนนมชมพูด้วย คนดูว่าปะ ต้องแรงกี่แดงกี่ดาวอ่ะคนดูมันถึงจะแบบอันเนี้ย มันถึงจะแบบตึงๆอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาแล้ว สวยเฮ้ยไอ้นี่ตึงนะ เลวิส เลวิสเซนโซ เฮ้ยมันจะมาแย่ง เอ็ม วี พี พี่หรือเปล่าวะคนดู เฮ้ยไอ้นี่มันตึงว่ะ ไม่ธรรมดาอือไม่ธรรมดา โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูกซองหน่อย แม็กเจ็ดไอ้ BIKII มันเคยทำไว้แม็กเจ็ดทั้งเกมมันเคยแบบเป็น number one number god เชิงตึงเปี้ยแต่ว่าต้องไปประชิดก่อนนะเดี๋ยวขอวิ่งก่อนแป๊บ อ้อมหลังกูอ้อมหลังกูได้แน่กูดูทรงแล้วอุ้ย หลมอ้านิดเดียวไอ้เหี้ย BIKII
First blood.
พี่จะได้หมดอยู่แล้ว damage โคตรเยอะกระจุยกระจายมาก โอ้โห มึงโดนเพื่อนกูมึงโดนไอ้เลวิสเซนโซมึง เลวิเลวิเอามันอย่าไปย่ออย่าไปว่านแม็กเวกตรงเวกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเอามันเพื่อนแล้วมึงโดดออกนอกโคโน่ทำมาแสงของเงาเลยล่ะเพื่อน โอ้เขาโดดลงมาละเรียบร้อยเจริญเจริญนะ ขอให้มึงเจริญเจริญนะ มึงอยู่ในโคโน่มึงก็โดดออก เอามันเพื่อน เอ เค ฮัท เอ เค สัตว์อะไรเนี่ยสวยสวยเพื่อนสวยทำดีออกนอกวงตายห่าไปซะ อืม โอ้โหแหลงแดงทุกคนทุกตัว แต่เล่นยังงี้ใครเคยเจอแบบนี้มั้งครับถ้าพี่จับเวกเตอร์คู่นี่คือโคตรเกรียน motherfucker โคตรเกรียนจริงๆจริงๆ เคยเป็นกันไหมอะแบบสุ่มมาแล้วเราต้องแบกคนเดียวอะคนดูแบกคนเดียวเลย เฮ้ยเจอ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  ยิงแบบสิงคโปร์ เฮ้ย ยิงแบบสิงคโปร์ครับคนดูฮะยิงแบบอะไรนะพี่สิงคโปร์อะไรอะลอดช่องเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยมุกนี้ได้ว่ะมุกนี้ได้มันเหลือสามปิดเกมเลยแล้วกันนะ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ยิงยิงแบบยิงแบบเขาเรียกว่าอะไรดีวะเอ้ย เฮียมึงเอากูเหรอ หมดดิหมดดิเมื่อกี้ยิงแบบไหนรู้ป่ะยิงแบบฝรั่งยิงแบบฝรั่งยังไงเหรอสวิตเฮ้ยไม่ใช่นะอันนั้นมันสแนป ไม่ใกล้เคียงกันเลยโอ้ ก็ไม่มีใครแย่ง เอ็ม วี พี ไปจากพี่ได้อีกแล้วนะครับไอ้ BIKII x2 สิบสอง kill ศูนย์ assist เพราะว่าพี่เล่นคนเดียวเก็บคนเดียวไม่ต้องเผื่อแผ่ใครสิบห้าดาวตกมาเป็นของไอ้ BIKII X เป็นที่เรียบร้อย ทำได้วันนี้ไอ้ BIKII มัน top form ว่ะมันมีแต่มุกเด็ดๆว่ะไอ้ BIKII ก็มันไม่รู้นะว่ามันแบบ วันนี้มันตึงโอเคครับเปล่า top form จัดๆมุกมาแบบเยอะจริงๆ โอเคนะครับถ้าใครชอบพี่เอางี้ดีกว่าถ้าไม่ใครไม่แบบไม่ต้องแบบชอบคลิปแบบนี้อะไรเงี้ยถ้าใครชอบพี่อะไรอย่างเงี้ยในความกวนส้นตีนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอ้ BIKII X ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นใน stream พี่ไม่ว่าจะเป็นห้องไฮลงไฮไลท์ก็ติดตามกันไว้นะครับเจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆหนูๆทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบอกเลยว่า top form กว่านี้แน่นอนครับไปแล้วบ๊ายบาย ฮึบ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 ชุบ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 